สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆอีกครั้งนะคะ เมื่อเช้าเราพบกับครูเก๋แล้วใช่ไหมคะ ช่วงบ่ายเรามาพบกัน วันนี้ช่วงบ่ายครูเก๋มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆคือ ความสุขในโหลแก้ว เรามาดูกันสิว่าความสุขในโหลแก้วเนี่ย เราจะทำอย่างไร เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเป็นขวดโหลนะคะ หรือว่าเด็กๆจะสามารถเอาขวดที่มาจากจะเป็นขวดอะไรก็ได้ที่เหลือใช้จากที่บ้านนะคะ หรือรูปทรงแบบไหนก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถเอามาประดิษฐ์ได้เลยนะ ต่อไปนะคะจะมีกรรไกรนะคะ ส่วนกรรไกรนี้ถ้าเด็กๆใช้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะช่วยดูด้วยนะคะ เพราะว่ากรรไกรเป็นอันตรายนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยน้องด้วยนะคะ จะมีรูปภาพนะคะ อันนี้สำคัญเลยรูปภาพถ่ายของเด็กๆกับ ครอบครัวของเด็กๆนะคะ หรือว่าน้องคนไหนไม่มีรูปถ่ายสามารถวาดได้เลยนะคะ แล้วจะมีไม้1อันนะคะ แล้วก็จะเป็นวัสดุเศษต่างๆนะคะ จะเป็นเศษกิ่งไม้เศษใบไม้ดอกไม้แห้งนะคะ ที่เราจะเอามาตกแต่งกันวันนี้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆดูนะคะ เป็นรูปภาพนะ เด็กๆดูให้ขนาดเนี่ยเท่ากับขวดที่เด็กๆนำมานะคะ เด็กๆจะสามารถใช้รูปทรงอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆชื่นชอบเลย ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะม้วนแบบนี้นะคะ จะม้วนรูปนะคะ รูปภาพนะคะ แล้วเอาใส่ไปที่ขวดโหลนะ รูปภาพครอบครัวของเด็กๆเสร็จแล้วนำไม้ที่เด็กๆเตรียมมา เอาไม้ที่เด็กเตรียมมานะคะ มาคลี่ รูปภาพออกนะคะเราจะเจอรูปภาพเป็นแบบนี้นะ รูปภาพจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อคลี่ออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รูปภาพเราจะเห็นรูปด้านในนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาตกแต่งด้านในกันนะคะ โดยใช้นะคะ เศษวัสดุหรือว่าเศษพืชหรือว่าเศษ กิ่งไม้หรือว่าใบไม้ที่เด็กๆมีนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เวลาใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายแก่เด็กๆนะคะ เด็กๆสามารถตกแต่งโดยใช้อันนี้นะคะ ตามที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ ใส่ลงไปในขวดโหลนะคะ แล้วจัดให้มันสวยๆนะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ เรามาทำกันเรื่อยๆนะ เรามาดูซิว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆตกแต่งเองได้เลยนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าบางสิ่งที่น้องทำไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยให้น้องนั่นด้วยนะคะ เราจะมี กิ่งไม้ต่างๆนะคะ หรือว่าดอกไม้แห้งนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อตกแต่งขวดโหลความสุขของเราในขวดนี้นะคะ ตามจินตนาการของน้องๆเลย ว่าหนูอยากให้ขวดนี้เป็นแบบไหนบ้างอันนี้คุณครูจะใส่ดอกไม้ลงไปนะ ใส่ดอกไม้ลงไปตกแต่งลงไปเลย จะมีกิ่งไม้เห็นไหมคะ กิ่งไม้จากนั้นเราใช้ไม้นะคะ ดันลงไปและตกแต่งด้านในนะคะ ให้มันเห็นกิ่งไม้แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆตกแต่งเสร็จแล้ว พอเด็กๆตกแต่งเสร็จแล้วเด็กๆนำฝาขวดนะคะ มาปิดไว้นะคะ เราก็จะได้ โหลที่ใส่รูปภาพพร้อมกับความสุขที่เราได้ถ่ายกับ ครอบครัวของเราที่เราไปสถานที่ต่างๆใช่ไหมคะเราก็จะได้โหลความสุขนี้เก็บไว้เป็นที่ระลึกและตั้งไว้สวยงามเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เราทำขึ้นมาเองโดยใช้จินตนาการของตนเองตกแต่งออกมาไหนใครทำได้แล้วบ้างเอ่ยเวลาเด็กๆทำอย่าลืมนะคะถ่ายคลิปวิดีโอการทำแล้วส่งให้คุณครูดูด้วยนะว่าเด็กๆทำแบบไหนเอ่ยว่าจะสวยหรือเปล่าหรือว่าเด็กๆจะมีจินตนาการแบบไหนในการตกแต่งขวดโหลของตนเองอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันในวันหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ